สวัสดีครับผมอยู่กับเราช่องสีดอทองคูณ Elephant World นะครับผม โอ้ดูครับวันนี้พามาดู น้องช้างทองนะครับผมที่มากับน้องน้ำฝนเราวันนั้นนะครับผมที่มาจากพังงาพร้อมกันนะครับผมมาวันเดียวกันนะครับนี่ครับครับ งาเดียวนะครับผมงาเอกนะครับนะครับ นี่ นะครับพามาดูนะครับผมก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับผมที่อยากเห็นน้องช้างเรานะครับผมก็วันนี้มีโอกาสนะครับผมก็เลยได้มา นำ ดูครับนี่ตัวก็ สูงๆประมาณกับเท่าน้องน้ำฝนเรานะครับผมเท่าเด็กชายขวัญครับนะครับดูมุมนี้นึกว่าแต่ช้างเสือดอนะครับผม นี่ครับจะเป็นช้างงาเอกนะครับผมงาเดียวนะครับผมก็เป็นช้างงาที่หายากนะครับผมงาเอกอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ ก็พี่ดุ๊กบอกว่าตกมันด้วยนะครับผมมีอาการตกมันด้วยนะครับผมตัวแค่นี้ตกมันเหมือนกันนะครับผม นะครับนี่ครับ โยกไปโยกมานะครับ นะครับ พามาชมนะครับผมงา งาเอกนะครับผมก็เหมือนกับมีกลิ่นน้ำมันตกมันหรือเปล่านี่ ดูครับผมนี่ครับ เดี๋ยว หันตามเลยนะครับผมดูครับนี่ครับหันตามคือช้างที่ จำกลิ่นนะครับผมจำคือกลิ่นใหม่มีกลิ่นใหม่เขาก็จะหันตามเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมคือ เหมือนกับใครอะไรประมาณนี้นะผมเขาก็จะระแวงนะผมช้างคือเรากลิ่นใหม่นะผมที่ไม่เคยมาอะไรประมาณนี้นะผมเหมือนกับต้องดมกลิ่นดมอะไรนะดูครับเราเดินไปไหนนี่หันตามเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับดูครับนี่ เดินตามปุ๊บหันตามเลยนะครับผมช้างงาเอกนะครับผมงาเดียวนะครับดูครับ ดูครับงวงนี่ครับครับดูแววตานะครับผมแววตานี้ <laughs> ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะครับผมไม่เป็นมิตรกับเราเท่าไหร่นะครับผมแววตานี้ ทรงบอกเราอยู่นะครับผมนี่ครับ อ้าวอ้าว ดูครับนี่ครับยังยังหันตามนะครับผมยังหันตามเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ หันตามเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ฮะอันนี้จะเป็นดูครับอ้าวอ้าว ดูทำหน้าทำตานะครับผม <laughs> นี่ครับโอ้กินโชว์อีกนะครับเป็นงาเอกนะครับผมงาเดียวนะครับนี่ครับ <laughs> โอ้ซ่อนงาหรือเปล่านี่ นี่ซ่อนงาเขาเรียกว่าซ่อนงาครับผม นี่ครับนี่ครับดูครับคือปฏิกิริยาจะหันตามเลยนะครับผมหันตามเราอยู่นะครับผม นี่ครับ นะครับ อ้าวเดินไปเดินมาอยู่นะครับนี่ครับคือ เป็นปฏิกิริยาที่ช้างแบบ คือ จำกลิ่นนะครับผมคือเขาจะดมกลิ่นดูอะไรประมาณนี้นะครับระแวงนิดนึงแล้วเราก็ต้องระวังด้วยนะครับผม <laughs> นะครับ นี่ครับอ้าว นะครับ ช้าง งาเอกนะครับผมงาเดียวนะครับผมเราก็เสียวๆเหมือนกันนะครับผม นี่ครับมาดูมุมนี้นะครับ เอาหันตามนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะหันตามเรานะครับ นี่ครับ ต้องระวังระวังนิดนึงนะครับ นะครับ นี่ครับ ช้างงาเอกนะครับนี่ดูโยกไปโยกมาโอ้ สเต็ปสเต็ปโยกคล้ายๆเด็กชายขวัญเรานะครับผมสเต็ปโยกนะครับ นี่ครับสเต็ปโยกคล้ายๆเด็กชายขวัญเราเลยนะครับ ถ้าเราไปอยู่มุมนู้นหันตามเราแน่นอนนะครับครับตรงนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับผมอยู่ใกล้ทุ่งนาเลยนะครับผมนี่ครับอยู่ใกล้ทุ่งนาเลยนะครับ ครับนี่ยังเขายังมีชำเลือบมองเราด้วยนะครับผม นะครับ นี่ครับ อันนี้กี่ปีแล้วครับผมพี่ดุ๊ก
วันนี้หกปีกว่าแล้ว
หกปีกว่านะครับผมโอ้
หกปีกว่าแล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นพี่ดุ๊กนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
แล้วทำไมอนุนไปนอนทะเลได้นั่นโอ้ อะไรครับผมดูครับนอนนอนอยู่นะครับผม เออวันนี้
ไม่ได้พักผ่อนหลายวันครับ
<laughs> เลยครับพามาเล่นนะครับผมวันนี้ครับครับเราต้องระวังระวังนิดนึงนะครับ อ่ะ หันหันตามอยู่นะครับผม นะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ <laughs> นี่ครับอันนี้เราก็เป็นพี่น้องกันนะครับผมพี่น้องดูครับนี่ครับคือเขาก็จะ ดมกลิ่นนะครับผมเหมือนกับนะครับ งวงยาวมากเลยนะครับผมน้องช้างของเรานะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า นี่ <laughs> คันนะครับผมเราต้องถอยระวังนิดนึงนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมเอา โอ้ไม่หันตามเราด้วยนะครับผมว่าจะให้ดูบรรยากาศเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับผมก็น้องถือว่า พอตัวเหมือนกันนะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์พี่ดุ๊กนะครับผมว่านิสัยของน้องเป็นยังไงพอตัวหรือเปล่านะครับผมนี่ครับผม เป็นยังไงครับผมพี่ดุ๊กนิสัยเขานี่
นิสัยก็
นิสัยช้างพลายเนาะ
ครับนิสัยช้างเพศผู้เลยครั่บผม
นี ครับผมก็ธรรมดาครับผมนิสัยช้างพลายนะครับผม
ใจใจแข็งมากครับ
โอ้ใจเกินร้อยเออดิ
ใจเกินร้อยครับ
ใจเกินร้อยเออไอหนุ่มใจเกินร้อยนะครับผมไม่ใช่เอ็มร้อยโซดานะครับผมอันนี้นะครับใจเกินร้อยเลยนะครับครับโอ้ควานเขาได้นะครับผมก็
เข้าได้คนเดียว
ก็ธรรมดาครับผมนิสัยช้างพลายนะครับผมก็ เข้าระวังนะครับผมนิสัยช้างพลายนะครับผมก็ต้องระมัดระวังนะครับดูครับอันนี้คือขนาดมีควานนะครับผมยังทำใส่เรานะครับผมก็ถือว่าพอตัวนะครับผมนี่ครับ
แต่ว่าซาวเสียงนี่ง่ายครับซาวเสียงนี่ใครเรียกนี่
<laughs> ดูครับ เราก็ไม่ใช่ควานนะครับผมเราต้องอยู่ในความระมัดระวังด้วยนะครับผมก่อนจะเข้าดูครับนี่ครับเออ ก็หกหกขวบนะครับผมหกขวบเป็นพี่น้องน้ำฝนเราเดือนหรือเปล่าเนาะนี่นะครับผม
เขาจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ <laughs> ก็เออครับนี่ดูแววตาครับ ก็หกขวบหกขวบกว่านี่เลยครับผมประมาณนี้นะครับผมครับผมก็ตัวยาวกว่าน้องขวัญเราอยู่นะครับผม ครับความสูงก็ไล่เลี่ยกันนะครับผมไม่โอ้ดูครับ มีการถูถูโชว์ซะด้วย <laughs> นี่ครับมองฝั่งนี้ไม่มีงานะครับนี่ครับ งาเอกนะครับผมงาเดียวนะครับผม โอ้ช้างเชือกเดียวมีมีมีสองมีสองลักษณะเลยนะครับผมช้างสีดอทั้งทั้งทั้งพลายนะครับผมทั้งพังนะครับผมโอ้ สามลักษณะเลยนะครับผม
ลักษณะหนึ่งสีดอ
นี่ครับสามลักษณะเลยนะครับผมโอ้หาเอกนะครับผมก็หายากนะครับผมช้างงาเอกนะครับผมมีงาเดียวนะครับผมแล้วก็ ระวังนิดนึงครับ
แล้วถ้าอื่นเขานี่ง่ายเลยตอนนี้ของกินนี่
นะครับ นี่ครับโยกไปโยกมาสเต็ปสเต็ปโยกเหมือนกับเด็กชายขวัญเหมือนกันนะครับผมสเต็ปโยกนะครับนะครับนี่ครับ ก็ดูครับเอาเอาเอานี่ <laughs> โอ้มองไปมองมานึกว่าแต่ เอา นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมของลักษณะช้างพลายนะครับผมเราก็เข้าออกระวังอยู่แล้วนะครับผมนะครับแล้วเราก็ไม่ใช่ควานประจำเขาด้วยนะครับผมเราไม่ใช่ควานประจำก็จะทำใส่เป็นเรื่องปกติของช้างอยู่แล้วนะครับผมของช้างพลายเขาก็ต้องระวังตัวเราก็ต้องระวังด้วยนะครับผม นี่ครับเขาก็จะเสียวๆระแวงอยู่แล้วนะครับผมธรรมชาตินะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมช่องสีดอทองคูณ Elephant World นะครับผมน้องน้องช้างก็มีช่องใช่ไหมครับผมพี่ดุ๊ก
โอ้น้องช้างมีช่องอยู่ครับ
เออช่องน้องน้องช้างอะไรนะ
ปลายช้างทองครับ
อ๋อพลายช้างทองนะครับผมก็ <laughs> ในจังหวัดก็ได้นะครับผมช้างงาเอกนะครับผมก็อย่าลืมอย่าลืมไปติดตามนะครับผมอย่าลืมไปติดตามให้กับช่องน้องช้างของเราด้วยนะโอ้เสียงดังฟังชัดนะครับผมนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกด subscribe กดแชร์ให้กับช่องน้องช้างเราด้วยนะครับผมน้องพลายช้างทองนะครับผมนี่ครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของน้องมาให้ชมอีกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสีดอทองคูณแล้วด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ